ต้องมีคนแพ้แน่ๆสักคน เอ้ย เอาแล้วไง สวัสดีทุกคน นี่ฟุกเองนะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ พวกเราทุกคนรอคอยมานานมาก วันที่ไม่มีฝากรักหรือฟันและไฟแล้ว ก็ดีใจมากที่เห็นทั้งสองทีมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนก็ไปทำการแสดงเต็มที่ แล้วก็คนที่ออกมาก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเพื่อนอยู่ข้างนอกรอกันเต็ม ก็อยากจะพูดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนแรกเลย เอาผู้ชายก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราจะสนิทกับผู้หญิงมากกว่า ผู้ชายอยากพูดถึงถังเบียร์ ถังเบียร์ก็เก่งอยู่แล้วใช่ปะล่ะแล้วก็วีคนี้เป็นวีคละครเวทีก็ทำให้เต็มที่สู้ๆแล้วก็ เรื่องที่ผ่านมาที่เราอาจจะทำให้ถังเบียร์ไม่พอใจหรืออะไรแล้วก็ขอโทษนะ แล้วก็ ไม่มีอะไร รักถังเบียร์เท่ากับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คนต่อไปพี่ถัง ก็ รู้จักกับพี่ถังมาตั้งนานแล้วคิดถึงมาก อยากบอกพี่ถังว่าพี่ถังสุดยอด เป็นคนที่พัฒนาการดีมาก แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆสู้ๆนะครับ พี่บีม พี่หมอหมา สบายดีไหมครับ ก็คิดถึงพี่บีม คิดถึงก็ขอบคุณพี่บีมเวลาที่คุณไม่สบายพี่บีมคอยดูแล ก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านแล้ว ก็พี่บีมก็สู้ๆนะครับพี่บีมเป็นคนขยัน ยังไงพี่บีมก็พัฒนาได้อีกเยอะครับ พี่เทม รูมเมทเราตอนเวิร์กช็อป ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ มิตรภาพดีๆที่พี่เทมให้มา ก็จะไม่ลืมเลยครับ สู้ๆนะพี่เทม ตองคนขอนแก่นไหนบอกว่าคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันไง <laughs> ก็ อยากให้ตองสู้ๆข้างนอกก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอด แล้วก็ ไม่ต้องกังวลอะไรทำโชว์ของเองให้เต็มที่ที่สุด เฮิร์นฟ้า ว่าไงอังสุมาลิน จริงๆบทนี้เป็นของฉันนะแก แกแย่งบทฉัน ก็อยากบอกว่าเหินจะบอกเหินฟ้าว่าเหินฟ้าเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก ก็ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษเรื่องที่ผ่านๆมาทั้งหมด สู้ๆนะแก หงโยกหงโยกเราเป็นเพื่อนกันก็มานานแล้วเนาะ แกเป็นคนที่สวยมากสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าแกสวยมาก ก็อยากให้แกมั่นใจ แล้วก็วันนี้ก็ไปทำการแสดงอย่างมั่นใจสู้ๆแกความสามารถไม่แพ้กับใครเลย ส่วนเนเน่ เป็นไงน้องเล็ก เห็นแอบเห็นเนเน่แบบร้องไห้ด้วยตอนดูรีรันนิดนึง ก็ สู้ๆนะลูก เนเน่เป็นคนเก่งพี่ชอบเสียงเนเน่มากก็ ยังไงเนเน่เป็นคนมีความสามารถเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก ไปไกล แตงไทย แตงไทยเป็นใจล่ะ กะ ขอโทษนะลูกพี่ไม่ได้อยู่ดูแลหนูครูใหญ่เพิ่งแบบสั่งให้พี่ดูแลหนูแต่ว่าพี่ออกมาก่อนก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะลูกแตงไทยเป็นคนเก่งมากเก่งมากๆที่ได้ยินเสียงแตงไทยครั้งแรกเมื่อตอนที่เราเจอกันก่อนหน้านี้ พี่ก็รู้สึกขนลุกแล้วก็ชื่นชอบในเสียงแตงไทยมากก็อยากให้แตงไทยสู้ๆแตงไทยยังอายุน้อยอยู่แล้วก็ มีความสามารถที่เชื่อว่าแตงไทยต้องเป็นศิลปินที่ดีได้แน่ๆ พี่เบล อยากกินเยอะนะเจ๊ขาหมูก็คิดถึงพี่เบลมากเลยก็พี่เบลรักษาสุขภาพด้วยนะแล้วก็สู้ๆไม่เป็นไรวันนี้ก็ไปทำการแสดงให้เต็มที่ที่สุด น้องก็คอยเชียร์พี่เบลอยู่ข้างนอก มุกสาวเกาหลี สู้ๆนะลูกมุกเป็นคนที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากบนเวทีก็อยากบอกว่ามุกเป็นน้องคนหนึ่งที่พี่รักมากเหมือนกัน ก็พิธีกรรายการอาหารแช่แข็งตอนนี้พี่ก็ออกมาแล้วไม่ต้องกลัวอาถรรพ์ว่าพิธีกรคู่จะตกรอบแล้วนะลูก พี่นัน พี่นันเป็นพี่ที่ฟุกรักมากๆเลยนะครับฟุกรักพี่นันมากจริงๆ รักมากเป็นพี่ที่รักมากคนหนึ่งเลยแล้วก็สนิทมาก ขอบคุณทุกคำเตือนที่พี่นันคอยเตือน แล้วก็ พี่นันเป็นคนสวยและเก่งฟุกบอกเราหรอพี่นันสวยสวยมาก สู้ๆนะพี่นันทำโชว์ให้เต็มที่โกวลีของน้อง แนนเป็นไงบ้างฉันคิดถึงแกมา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 กเลยแตงโมก็คิดถึงแก สู้ๆนะ ทำการแสดงให้เต็มที่ที่สุดทำโชว์ให้ดีที่สุดฉันเชื่อว่า